ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการพิจารณาครับผมวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะครับใน map ที่มีชื่อว่า Blox Fruit นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวผลฟินิกซ์ตื่นนะครับเป็นผลที่มาในอัปเดต สิบเจ็ด part สองนะครับผมที่เพิ่งมาในวันที่ เท่าไหร่วะ วันที่ สิบสอง นะครับเอ่อ ก็เป็นการทำตื่นนะครับที่อยู่ในขั้น Advanced นะครับผม ซึ่งเงื่อนไขในการทำนะครับก็จะมีหลักๆสองอย่างนะครับ หนึ่งเลยครับก็คือ ฟาร์มเวลนะครับของผลฟินิกซ์นะครับให้ mastery สี่ร้อย นะครับผม สองนะครับก็ต้องมี fragment นะครับแค่นั้นนะครับง่ายๆกับเพื่อนลงดันอีกนิดหน่อยนะครับ อ่ะ ส่วน skill ที่ตื่นขึ้นมานะครับจะเป็น skill ที่แบบอลังการงานสร้างมากเลยนะครับ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดห้า skill นะครับ โอเคก็สำหรับ skill Z นะครับก็จะเป็นรูปแบบ ง่ายๆนะครับ แต่สวยงาม นะครับ ถ้าเรากดค้างนะครับจะเป็นการกางปีกนะครับประมาณประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าเราปล่อยนะครับ อาจจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้านะครับแล้วก็ติดไฟด้วยครับเป็นการ burn นะครับ ซึ่ง damage ถ้าปล่อยไปหลักๆนะครับอันนี้มัดแค่สี่ร้อยสี่นะครับ ก็ damage จะอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ถ้าติดไฟก็ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับถ้าโดนไฟแบบเต็มๆนะครับ ก็ สามพัน กว่าๆนะครับก็ถือว่า รุนแรงนะครับต่อไปนะครับ skill X นะครับผม เป็นการ heal นะครับถ้าคุณโดนตีนะครับอ่ะตีมาตีเช่นตัว อ่ะถ้าเรากดนะครับจะเป็นการยกมือเพื่อบูชาเทพเจ้านะครับแล้วก็เราจะ heal นะครับสำหรับศัตรูที่เข้ามาในวงนะครับจะโดนผลักออกไปนะครับเป็นการทำ damage ด้วยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เลือดเราก็เพิ่มนะครับซึ่งแต่กิน mana เยอะมากนะครับผมกิน energy นะฮะ ก็ อ่าต่อไปนะครับ skill C นะครับ skill C เป็น skill ที่ผมผมชอบที่สุดนะครับ เป็นการพุ่งเข้าไปนะครับแล้วก็ยกศัตรูแล้วก็โจมตีลงไปที่พื้นนะครับ damage นะครับ สองพันสี่ร้อยสิบสอง นะครับซึ่งโคตรเท่ นะครับอ่าดูกันอีกทีนะครับ อืม เป็นการหล่อเท่ที่สุดนะครับ ต่อมานะครับ อ่ะเราไปรีวิว skill F กันก่อนนะครับ skill F นะครับเป็นการกด กดไม่ต้องกดค้างนะครับแค่กดอย่างเดียวนะครับจะเป็นการ มีปีกนะครับอ่าขึ้นมาประมาณนี้นะครับแล้วก็บินแล้วก็ถ้าเป็นสเก็ตที่โปรยลงมานะครับจะสร้าง damage ด้วยนะครับเป็น damage เบาๆนะครับให้ศัตรูนะครับ อ่า เออแต่โดนขัดได้ด้วยนะครับถ้าโดน skill นะครับก็เครื่องตกนะครับเครื่องตกกันเลยทีเดียว อ่าต่อไปนะครับจะเป็นการคลิกธรรมดานะครับคลิกธรรมดาจะเป็นมี damage ด้วยนะครับจะเป็นการพุ่งไว้ข้างหน้านะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อืม นะครับ วันนี้นะครับเป็นเป็นการผลักศัตรูนะครับประมาณนี้นะครับแต่ทำไมไม่โดน อ่าโดนละ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ damage นะครับก็ แต่ใช้ยากไปหน่อยนะครับผม นะต้องกะระยะดีๆนะครับ กว่าจะโดนก็ โอ้โหต้องฝึกนะครับต่อไปนะครับ skill V นะครับเป็น skill แปลงร่างนะครับเป็นขั้นสุดท้ายนะครับของผลนะครับอ่า เมื่อแปลงร่างนะครับจะเป็นเอฟเฟกต์ที่พื้นด้วยนะครับซึ่งทำ damage ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม นะครับผม แล้วก็ skill Z ก็จะกว้างขึ้นนะครับอ่า อ่าเป็นสามอันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ damage ก็ สองพันหกร้อย ประมาณเท่าเดิมนะครับประมาณไม่ต่างจากการแบบปกตินะครับแต่จะเพิ่มเป็นสามอันนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ส่วน skill X นะครับตอนที่อยู่แปลงร่างนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ ต่อไป skill C นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ลองให้ดูนะครับถ้าโดนศัตรูจะเป็นยังไงนะครับ skill C อืม สองพันหกร้อยสามสิบห้า นะครับก็แล้วติดเผาด้วยนะครับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับผมอ่ะก็สำหรับ skill F skill สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ทำ damage นะครับ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับ อ่ะก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับผลฟินิกซ์ที่ตื่นแล้วนะครับ ก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูจุดจุดที่ซื้อชิปนะครับ เมื่อเราฟาร์มมาร์ทถึง สี่ร้อย แล้วนะครับเราต้องไปซื้อชิปที่จุด หนึ่งก่อนนะครับอาจจะเป็นจุดที่ ไว้ซื้อชิป หนึ่งพันห้าร้อย fragment นะครับถึงจะปลดล็อกดันได้นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อ่านะครับถ้าเรามาถึงเกาะใหม่นะครับก็ให้เดินเข้ามานะครับจากท่าเรือนะครับอ่าเดินตรงเข้ามานะครับ เอ้ยติด อ่า เลี้ยวขึ้นไปนะครับอ่า ข้ามตัว ปืนใหญ่ตรงนี้นะครับสองอันนะครับ แล้วก็ลงมานะครับตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่สามารถซื้อชิปได้นะครับในการปลดล็อกนะครับตัวตันฟินิกนะครับผม ก็ซื้อได้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย fragment นะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็ ก็ไปลงดันเหมือนปกตินะครับใช้ประมาณสองชั่วโมงได้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ หนึ่งพันห้าร้อย fragment ก็ประมาณนี้นะครับ
โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการช่วยเราครับผมว่าครับไปแล้วครับ bye